สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดงครับผมนี่วันนี้นะผมก็จัดให้เลยนะผมตามคำเรียกร้องนะครับผมลูกค้าขอมานะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้นะผมรีวิวให้หน่อยจัดให้นะครับผมอ่าตัวนี้นะผมก็นะครับสามารถนะครับผมรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับผมช่วงนี้น้ำมันก็แพงนะครับก็จะถูกลงมานะผมกว่าดีเซลลิตรละสามบาทเลยนะครับผมอ่าที่สำคัญนะครับผมเขาเปลี่ยนการรับประกันให้ใหม่นะผมเปลี่ยนให้เป็นสองปีนะครับผมนี่ที่เห็นป้ายอยู่นี่นะผมก็มีลูกค้าจองแล้วนะครับผมเตรียมรอส่งนะครับ ก็ออกเยอะนะครับผมเดือนนี้ แอล สี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะผมไปใช้งานนะผมรับจ้างได้ครับผมก็ทำได้ทั้งงานไร่แล้วก็นานานะครับผมนี่ลงนาปีนาปังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทำไร่อ้อยนะครับผมไร่มันไร่ข้าวโพดก็ได้หมดเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผมเน้นเป็นรถครอบครัวนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นรถตลาดนะครับผมที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนี่อันนี้ก็มาจองกับภูผานะครับ โอ้โหนี่นะครับผมที่มีป้ายนี่คือจองแล้วนะครับผมเดือนนี้ แอล สี่สิบ ออกเยอะมากนะครับผมเพราะว่าเขาก็สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเขาก็ดาวถูกนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ดาวสูงนะครับอ่าดาวเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมค่างวดเขาผ่อนได้อยู่ที่เจ็ดปีนะครับก็จะมีงวดย่อยนะครับผมเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีเขาก็จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับผม หนึ่งหมื่น กับ สามพัน บาทแน่อ่า แอล สี่สิบ นะครับผมสามารถประติดปุกกีแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นลากเครื่องอัดฟางตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับอ่า ก็ที่สำคัญนะครับผมโปรเดือนนี้ยังทันนะครับผมเดือนสุดท้ายแล้วนะครับผมย้ำนะครับลูกค้าจองนะผมได้ใช้รถฟรีๆไปเลยนะครับผมปีนี้นะครับผมไปจ่ายงวดจริงๆนะครับผมก็คือปีหน้านะครับผม อ่านะครับ ปีหน้าจ่ายเดือนไหนจ่ายเดือนมกราครับผมเริ่มจ่ายงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับผมจ่ายไปเรื่อยๆพอถึงงวดใหญ่เดือนธันวานะครับผม อ่าก็จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับอันนี้ได้อุปกรณ์อะไรบ้างได้อุปกรณ์ครบสามชิ้นนะครับผมจะเป็นตัวรถใบดันดินผ่านหลังโรตารี่นะครับหรือว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็แจ้งเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่าที่สำคัญมีจัดส่งให้ทั่วทั่วประเทศนะครับผม เอจัดส่งรถถึงบ้านนะครับเอกสารในการออกก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้าน นะครับผมคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับผมอ่าลูกค้าทำมาไม่สะดวกมานะผมรอรับรถอยู่บ้านอย่างเดียวได้ไหมได้ครับผมโทรมาเบอร์ที่นะครับผมเบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่นะครับผมเซลล์ภูผานะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะผมก็ ถ้าว่าใครมาดูแล้วนะผมถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมให้ช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็เซลล์ภูผาด้วยนะครับผมมาหรือว่าอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมภูผาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย